ล่าสุด ยังไม่มีข่าวเรื่องนี้นะครับว่าญี่ปุ่นจะยอมปล่อยไม่ยอมปล่อยถึงแม้ว่ามติรัฐมนตรียืนยันจะปล่อยนะครับแต่ต่างชาตินั้นก็แสดงท่าทีในการต่อต้านในการตัดสินใจของญี่ปุ่น แน่นอนถ้าญี่ปุ่นปล่อย ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่ตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเล ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพืชที่อยู่บริเวณในพื้นที่ของญี่ปุ่น ย่อมจะเป็นเป้าหมายในการถูกโจมตีอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศมีหลายประเด็นโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็เป็นเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับลอตเตอรี่ ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่แล้วก็ไม่ได้เงินเพราะว่าเอาลอตเตอรี่ไปใส่ในเครื่องซักผ้า นะครับ ได้มีการงัดคุมเข้มนะครับกินในร้านจำกัดคนรวมไม่เกิน2คนนะสำหรับสิงคโปร์ออกมาตรการคุมเข้ม เพื่อลดการแพร่ระบาดโควิด -19 โดยห้ามรับประทานอาหารในร้านและจำกัดการรวมกลุ่มไม่เกิน2คนหลังจากที่พบคลัสเตอร์ ผู้ติดเชื้อภายในประเทศหลายสิบรายนะครับที่กำลังเกิดขึ้นซึ่งมาตรการล็อกดาวน์บางส่วนกำลังเกิดขึ้นในสิงคโปร์ตลอดจนการหาเชื้อ ติดตามผู้สัมผัสอย่างใกล้ชิดอย่างเป็นระบบช่วยสิงคโปร์แทบไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ต่อเนื่องนะครับทว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นกลุ่มก้อนลักษณะของคลัสเตอร์นะครับที่สนามบินชางงีมีผู้ป่วยรวมกันตอนนี้ก็ 46 รายสำหรับสิงคโปร์ก็กลับมามีผู้ป่วยโควิด -19 อีกรอบหนึ่งไต้หวันก็เช่นกันนะครับในขณะที่ CEO นะครับ รูคูเทนนะครับชี้ญี่ปุ่นนะครับจัดโอลิมปิกท่ามกลางโควิดเหมือนทำภารกิจฆ่าตัวตาย นะครับฮิโรชิมิกิตานินะครับประธานกรรมการบริหารอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่นะครับออกมาเตือนญี่ปุ่นยังคงเดินหน้าจัดการแข่งขันโตเกียวโอลิมปิกในฤดูร้อนในปีนี้ ท่ามกลางนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ไม่ต่างอะไรกับการทำภารกิจที่เรียกว่าเป็นภารกิจฆ่าตัวตายฮะซึ่งเป็นอันตรายตอนนี้ก็มีคนล่ารายชื่อมากกว่า1ล้านคนนะฮะเพื่อทำการยกเลิก นะครับในการจัดโอลิมปิกสำหรับคนญี่ปุ่น ในขณะที่ไต้หวันยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 วันเดียวก็พุ่ง 180 ราย สั่งยกระดับคุมเข้มในไทเป ศูนย์บัญชาการรับมือการแพร่ระบาดนะครับกลางไต้หวันนะครับยกระดับการเตือนโควิด -19 สูงขั้นที่ 3 ในกรุงไทเปและเมืองนะครับโดยสั่งปิดสถานบันเทิงและจัดการการรวมกลุ่มในที่สาธารณะเป็นเวลา 2 สัปดาห์หลังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่วันเดียวถึง 180 คน มาตรการควบคุมล่าสุดมีผลบังคับใช้กับโรงภาพยนตร์แหล่งสัมมนาต่างๆนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นปิดสำนักงานโรงเรียนร้านอาหาร ส่วน การเลี้ยงสังสรรค์ในครอบครัวในนอกอาคารถูกจำกัดไม่เกิน 5-10 คนตามลำดับ ทางการไทเปมีการสั่งการปิดไนท์คลับนะครับสถานบันเทิงทั้งยามค่ำคืนไปแล้วก่อนหน้านี้และล่าสุดสั่ง ยังออกมาตรการสวมหน้ากากอนามัยออกนอกอาคารเป็นครั้งแรก นะครับทั้งไต้หวัน นะครับทั้งสิงคโปร์ที่รับคำชมเชยจาก โทนี่ ปรากฏว่าตอนนี้เอาไม่อยู่ฮะกำลังแพร่ระบาดอย่างหนักเลยทีเดียวฮะภัยธรรมชาติก็มาพายุทอร์นาโด2ลูกซัดถล่มจีนยอดผู้เสียชีวิตอย่างน้อย10รายได้รับบาดเจ็บกว่า200พายุทอร์นาโดนะครับถูกพัดถล่มทางตอนกลางของตะวันออกของจีนเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า10คนได้รับบาดเจ็บกว่า200คนพายุหมุนที่มีความแรงกว่า100กิโลเมตร นะครับต่อชั่วโมงนะครับได้พัดถล่มเขตไช่เตี้ยนในเมืองอู่ฮั่นนะครับและมณฑลหูเป่ย เมื่อประมาณ 3 ทุ่มตอนเวลาท้องถิ่นนะครับทำให้มีบ้านเรือนพังพินาศไปเกือบ30หลังคาเรือน และอีก100หลังคาเรือนได้รับความเสียหายส่วนกระแสลมที่พัดต้นไม้หักโค่นรถยนต์หลายคันถูกสิ่งของพัดปลิวมาทับขณะที่เครนก่อสร้าง2ตัวถูกพัดจนหักโค่นลงมานี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะรัสเซียก็มีการประกาศให้สหรัฐอเมริกาและก็รัฐเช็กเป็นรัฐที่ไม่เป็นมิตร รัสเซียนะครับก็มีการประกาศให้สหรัฐอเมริกากับรัฐเช็กนะครับเป็นรัฐที่มีพฤติกรรมไม่เป็นมิตรอย่างเป็นทางการบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ทวีความตึงเครียดมากขึ้น ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียได้มีการลงนามใน กฎหมายเมื่อเดือนเมษายน ให้จำกัดจำนวนเจ้าที่ท้องถิ่นที่ปฏิบัติงานในสถานทูตและหน่วยงานต่างชาติโดยมอบให้รัฐบาลจัดทำบัญชีรายชื่อประเทศไม่เป็นมิตรนะครับซึ่งต้องเผชิญกับข้อจำกัดดังกล่าวซึ่งล่าสุดนะครับทั้งสองประเทศ ถูก ไล่ทูตออกจากประเทศไปแล้ว นะครับในขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อในอินเดียพุ่งถล่มทลายฮะขาดแคลน เรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ระบบสาธารณสุขอินเดียกำลังเผชิญกับการขาดแคลนอย่างหนักนะครับจนไม่สามารถรองรับคนไข้ได้ส่งผลทำให้คนไข้ที่มีอาการรุนแรงจะต้องกักตัวรักษาอยู่ที่บ้านนะครับไม่ใช่การขาดแคลนเพียงออกซิเจนเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้อุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆรวมทั้งยารักษาโรคในอินเดียก็เผชิญการขาดแคลนแล้วเช่นกัน นะครับในขณะที่โควิด -19 ก็ลามนะครับเข้าไป ในคุกในสิงคโปร์นักโทษผู้คุม500คนติดเชื้อโควิด -19 และกำลังเร่งหานะครับ การคัดกรองนะครับในเรือนจำชางงีดำเนินการ 1-2 วันนะครับหลังจากที่พ่อครัวทำงานในเรือนจำตรวจพบโควิด -19 นักโทษราว 5,000 คนรวมทั้งเจ้าที่เรือนจำและคู่สมรสถูกตรวจหาเชื้อทั้งหมด นอกจากนี้นะครับการเข้าเยี่ยมในเรือนจำตั้งแต่ 17 พฤษภาคมเป็นต้นไปจะได้อนุญาตเฉพาะพูดคุยทางโทรศัพท์เท่านั้นนะนี่ก็เป็นผู้ พ่อครัววัย 39 ปี ในขณะที่หุ่นสำรวจจู้หลงของจีนนะครับลงแตะ ผิว ดวงดาวขออภัยฮะดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วจีนประสบความสำเร็จนำหุ่นยนต์ สำรวจนะครับ รู่จงนะครับลงจอดในพื้นผิวดาวอังคารครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยก้าวไปอีกขั้นหนึ่งสำหรับโครงการอวกาศแดนมังกร นะครับเว็บไซต์ของ CGTN ของจีนรายงานว่าหุ่นยนต์ จู้หลงนะครับได้ถูกปล่อยออกจากยานอวกาศเทียนเหวิน1นะครับแล้วร่อน ด้วยร่มชูชีพลงจอดบนผิวดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อยบริเวณที่ราบต่ำทูโรเปียพรานีเทียนะครับทางตอนเหนือของดาวอังคารนะฮะ ซึ่งก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐอเมริกาก็วอนอย่ากักตุนน้ำมัน ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับเรียกร้องให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกจากกรณีบริษัทโคโรเนีย ไปไลน์เจ้าของเครือข่ายท่อส่งน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาถูกโจมตีด้วยแรนซัมแวร์นะครับสัปดาห์ที่แล้วจนไม่สามารถส่งน้ำมันไปยังหลายรัฐในช่วง หลายวันที่ผ่านมาโดยให้ความมั่นใจว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแต่กลับเข้าสู่สภาวะปกติในช่วงสุดสัปดาห์และต้นสัปดาห์นี่คือสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่สาวอเมริกันนี่ก็ร่ำไห้ถูกลอตเตอรี่นะครับ815 ล้านแต่ลืมในกระเป๋ากางเกงนะฮะลงเครื่องซักผ้าหญิงชาวอเมริกันนะ ลืมลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล815 ล้านบาทในกางเกงซึ่งลงซักในเครื่องซักผ้าเป็นที่เรียบร้อย กองสลากชี้แจงฮะบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิด ร้านค้าใช้เป็นหลักฐานการขึ้นเงินไม่ได้ เว็บไซต์ BBC ของอังกฤษรายงานว่าสำนักงานกองสลากผู้ออกรางวัลซูเปอร์ลอตโต้พลัส ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยว่าผู้หญิงรายหนึ่งเข้าแจ้งว่าเธอเป็นคนซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลรางวัล 26 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือ 815 ล้านบาทไปจากร้านสะดวกซื้อ ในเมืองนอร์ทวอล์กนะครับใกล้กับนครลอสแองเจลิสตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เธอเล่าว่าตอนที่เธอซื้อแล้ว ก็พบลอตเตอรี่ ใส่ในกระเป๋ากางเกงพอกลับบ้านก็ถอดกางเกงลงเครื่องซักผ้าและเพิ่งลงมาทราบทีหลังว่าถูกลอตเตอรี่ ตอนแรกนึกว่าทำลอตเตอรี่หายจึงพยายามหาอยู่นานก่อนนึกได้ว่าอยู่ในกระเป๋ากางเกงที่ซักเรียบร้อยแล้วจากนั้นเธอพยายามพิสูจน์การซื้อลอตเตอรี่ใบนี้ไปนะครับจนกระทั่งเส้นตายรางวัล ได้หมดตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาตามกติกาของซูเปอร์ลอตโต้พลัสถูกรางวัลต้องมาขึ้นเงินภายใน180 วัน หลังจากออกสลากซึ่งงวดนั้นนะครับตรงกับวันที่ 14 พฤษภาคมเจ้าของร้าน จำหน่ายสลากนะครับเปิดเผยว่าหญิงคนดังกล่าวเข้ามาเล่าว่าซื้อสลากจากร้านและถูกรางวัลแต่ลอตเตอรี่ไม่อยู่แล้วเพราะเธอเชื่อว่าเธอลืมไว้ในกระเป๋ากางเกงที่ซื้อไว้ นะครับด้านโฆษกของสำนักงานแคลิฟอร์เนียลอตเตอรี่ เปิดเผยว่าจากภาพวงจรปิดนะครับร้านค้าที่พิสูจน์ว่าหญิงสาวซื้อลอตเตอรี่ไปจริงไม่สามารถเป็นหลักฐานขึ้นเงินได้นอกจากจะใช้ลอตเตอรี่ใบจริงเท่านั้น เรื่องของญี่ปุ่นนะครับน่าสนใจฮะเป็นเหตุการณ์ที่รัฐบาลก็ จะดำเนินการปล่อย นะครับน้ำเสียโรงงานนิวเคลียร์ลงทะเลโดยจะตัดสินใจอย่างเป็นทางการนะครับสำนักข่าวโตเกียวรายงานว่าทางการญี่ปุ่นตัดสินใจปล่อยน้ำปนเปื้อน กัมมันตรังสีนะครับที่ผ่านการบำบัดแล้วจากโรงงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะลงทะเลนะครับหลังจากหารือกันยาวนาน 7 ปีถึงแนวทางการระบายน้ำดังกล่าวโดยจาก ที่ประชุมรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาเพิ่งตัดสินใจอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากชาวประมงในพื้นที่เนื่องจากน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วยังมีความเสี่ยงนะครับต่อสุขภาพของมนุษย์เล็กน้อยจึงกระตุ้นให้เกิดความกังวลในกลุ่มของประชาชนรวมถึงเพื่อนบ้านอย่างจีน และก็เกาหลี โดยในตอนแรกรัฐบาลหวังว่าจะตัดสินใจระบายน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วในช่วงตุลาคมปีที่แล้วแต่ต่อมาตัดสินใจว่าจะต้องใช้ เวลาในการหารือมากขึ้นท่ามกลางความกังวล อย่างหนักหน่วงนะครับเกี่ยวกับการเสียหายต่อชื่อเสียงของผลิตภัณฑ์ทางทะเลจนกระทั่งล่าสุดรัฐบาลไม่ ได้กล่าวนะครับว่าไม่สามารถเลื่อนเวลาในการตัดสินใจ นะครับเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าวออกไปได้อีกเนื่องจากความจุของถังเก็บน้ำในโรงงานใกล้ถึงขีดจำกัดแล้ว นะครับทั้งนี้ปีที่แล้วมีการ เสนอหลากหลายเพื่อกำจัด น้ำดังกล่าวนะครับรวมถึงบริษัทโตเกียวอิเล็กทรอนิกส์พาวเวอร์คอมพานีนะครับโฮลดิ้ง อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับซึ่งเป็นผู้ดำเนินการโรงงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะ ได้ร่างแผนที่จะจำกัดบำบัดน้ำในระบบปนเปื้อนต่ำกว่าที่กฎหมายระบุก่อนจะมีการปล่อยลงทะเล ขณะที่ทบวงนะครับพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศนะครับสนับสนุนแผนการจัดการดังกล่าวโดยระบุว่าเป็นไปตามมาตรฐานโลกในอุตสาหกรรมของนิวเคลียร์ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์โดยรวมสำหรับโควิด -19 ตอนนี้ในเอเชียกำลังมาหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ทั้งสิงคโปร์และไต้หวันคนไทยนะและก็คนที่หลบหนีไปอยู่อย่างต่างประเทศโดยเฉพาะโทนี่ ยกย่องชมเชยโอ้ย นะครับเป็นประเทศที่แก้ไขปัญหาโควิด-19 ได้ดีตอนนี้ก็โควิดกลับมาติดอีกรอบหนึ่ง นะครับปัจจุบันทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ใช้หลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาของประเทศตอนนี้ นะครับเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซีย นะครับเช็กแล้วก็สหรัฐอเมริกานะทั้ง3ประเทศมีการขับไล่ทูต นะครับของแต่ละประเทศนั้นออก จาก ประเทศ เพื่อเป็นการต่อต้านหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเปิดฉากก่อนรัสเซียตามเช็ก รัสเซียก็จัดให้เช็กเช็กก็จัดให้รัสเซีย นะครับความตึงเครียดตอนนี้เกิดขึ้นปัญหาหลักเกิดจากอะไรปัญหาหลักก็เกิดจากการแย่งขายวัคซีน ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับเรื่องของ กัมมันตรังสีนะครับที่จะมีการปล่อย ลงมาจากทะเล ลงไปในทะเลนะครับโรงงานนิวเคลียร์ลงทะเลเนี่ย ตอนแรกญี่ปุ่นก็ประกาศจะมีการปล่อยลงทะเลและมีการตัดสินใจแล้วหลายประเทศคัดค้าน นะครับประเด็นนี้น่าสนใจครับเพราะว่าผลกระทบมันจะเกิดอะไรขึ้น ญี่ปุ่นยืนยันบอกว่ากัมมันตรังสีดังกล่าวนะได้มีการกำจัดแล้วจะไม่มีผลกระทบต่อคนไม่มีผลกระทบต่อสัตว์ แต่ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นเกาหลีต่างไม่มั่นใจ นะครับที่สำคัญในเรื่องของการค้าถ้ามีการปล่อย น้ำของโรงงานนิวเคลียร์ลงทะเลเนี่ยแน่นอนนะ อาหารทะเลของญี่ปุ่นก็ย่อมจะถูกโจมตีเพราะเกรงว่าสัตว์ทะเลก็จะติดกัมมันตรังสี จนถึงขณะนี้หลังจากที่มีการคัดค้านลักษณะดังกล่าวนะครับมันก็จะส่งผลเสียในเรื่องภาพลักษณ์ในเรื่องของอาหารทะเลสินค้าทางทะเลพืช นะครับที่อยู่และสัตว์ที่อยู่ภายในทะเลรวมทั้งน้ำทะเลที่จะไปเล่นก็มีโอกาสติดกัมมันตรังสีไม่ใช่ครั้งแรก นะครับที่ ญี่ปุ่นนั้นต้องเผชิญกับปัญหาของกัมมันตรังสีครั้งแรกก็เจอระเบิดนิวเคลียร์ที่สหรัฐอเมริกาจัดให้ถึง2ลูก นะครับตายกันเป็นหลายแสนคนเลย อีกรอบหนึ่งจากโรงงานนิวเคลียร์นะครับที่ทำงาน ผิดนะก็จนส่งผลทำให้ต้องมีการไปปิดโรงงานมีคนตายนะเป็นจำนวนมากจากโรงงาน กัมมันตรังสีที่ผิดพลาดที่ฟุกุชิมิชิมะนะครับ ต่อมาเนี่ยก็มีการบำบัดน้ำเสีย นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นจนถึงขณะนี้ล่าสุด ยังไม่มีข่าวเรื่องนี้นะครับว่าญี่ปุ่นจะยอมปล่อยไม่ยอมปล่อยถึงแม้ว่ามติรัฐมนตรียืนยันจะปล่อยนะครับแต่ต่างชาตินั้นก็แสดงท่าทีในการต่อต้านในการตัดสินใจของญี่ปุ่น แน่นอนถ้าญี่ปุ่นปล่อย ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่ตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเล ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพืชที่อยู่บริเวณในพื้นที่ของญี่ปุ่น ย่อมจะเป็นเป้าหมายในการถูกโจมตีอย่างแน่นอน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับก้าวกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพร่พาปรากฏอยู่ในไมตรีเห็นความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด COVID ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ให้ เรา ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน
จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่